กราบสวัสดีกันอีกรอบนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม PUBG เช่นเคยนะเพื่อนๆนะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพลาดไปตรงที่เราได้ snipe ช้าไปเพื่อนๆนะ เราเลยแบบไม่ได้แบบ เต็มกำลังอะแบบไม่เข้ามืออะไรเงี้ยแบบยิงไม่ค่อยแม่น แบบข้อแก้ตัวอะไรเงี้ย เจริญแล้วกูเดี๋ยววันนี้ครับก็จะมาฝึก snipe กันอีกเพื่อนๆมาไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกม ขอแบบ30ตัวได้ไหมวันนี้ขอ30ตัว แบบอยากเจอแบบโหดๆหน่อยอะเจอแบบไก่ๆมาเยอะกูเนี่ยไก่ <laughs> กูเนี่ยไก่เอง ต้องลุยกันละ เวรกรรมลงผิดที่อีกปะเนี่ย มาเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปลงปราสาทกันนะ ปราสาทมีโอกาสเยอะนะที่แบบไอ้ snipe มันจะ drop เนี่ย โอ้โหคือ ถ้าเริ่มมาได้ snipe นะผมว่าอาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นเยอะนะ แต่มันจะเกิดให้กูหรือเปล่าเนี่ยก็อีกประเด็นหนึ่ง โหลงผิดที่แล้วว่ะคือแม่งลงแบบ <laughs> แม่งต้องเดินต่ออีก เดี๋ยวนะ ทำตัวเหมือนบอทกันถอดเสื้อทำตัวเหมือนบอทกันคนจะได้แบบใจอ่อน เป็นไงวิธีการกู เอ้า มีกล่องเหรอวะ เอ้าไอเวน มีปะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ยเบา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  ไม่ให้กูพักเลยอุ้ยโอ้ยเบาเบาหยิบโลกัน ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ปืนนี้ดีดมาก ปืนนี้ดีดจัดเลย อุตแรงนะแต่ดีดมาก ไม่มีเลยครับสไนเปอร์ บอต้องใช้แล้ว โอ้ กินยาก่อน ไหน เฮ้ยใช่ปะวะ เฮ้ยใช่วะ โอ้โหจัดไป จัดไปจัดไปโอ้โหแต่อีกหายไม่มี scope อีก มี scope ไหม โอเคช่างแม่งกูบูละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา เฮ้ยสูงเกิน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพราะมันต้องมีอะไรแปลกๆละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อน เฮ้ยสูงไปว่ะเล็งสูงไปหน่อย เอาเก็บหน่อยเก็บโอ้โหกว่าจะเก็บ ขอสโคปหน่อยจ้า บอ โอ้โห M4 ปากกาด้วยงั้นนะ <coughs> ตามหาสโคปอีกแล้วครับผม คือไม่ต้องเล่นแล้วครับ คือถ้าโชคดีก็ได้เร็วไงเพื่อนนะ แต่คราวนี้ก็ถือว่าโอเคได้ snipe มาเร็วแต่คือมันไม่มี scope อะ แวบแวบว่ะ กินยาก่อนเดี๋ยว กินยาก่อนกินยาก่อน พร้อมบวกเสมอพร้อมบวกเสมอ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าขับรถไหมขับรถน่าจะ เจอคนเยอะกว่า โอ๊ยนี่ไงนี่ไงทันทีเลย ไม่โดนหัว ไอเวน ไม่ต้อง airdrop แล้วปะหรือจะ airdrop ดี airdrop ก็ได้ เผื่อได้ snipe เทพไหม เทพนะเทพนะแต่กูไม่เทพนะกูยิงทีเดียวไม่ตายตลอดเลย ไป snipe ดีกว่า แม่งผมเห็นไอ้มุมเนี้ยแม่งเหมือนคนตลอดเลยเหมือนดำๆเหมือนเงาคน โอ้โห red zone อีกกูเจริญละ เดี๋ยว เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมันเบี้ยวอ่ะ มันเบี้ยว ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนิดนึง โหเลสโซนว่ะ โอ้โห รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองว่ะเพื่อน โอ้คูณสาม คูณสามแทบไม่ค่อยมีประโยชน์เลยปะ ยิงหัวยากกว่าเดิมอีก เฮ้ยโอ้โหมึง ไหนดูหน่อยคนนี้เขามี scope ไหม เอ้า ของไม่มีอะไรเลยทั้งนั้นเอ้า เฮ้ย โอเคเห็นแล้ว เนี่ย scope เนี่ยมันยิงยากเอ้ย เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย ดีนะแม่งตาย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง ต่อโอ้โหยิงปืนแม่งเป็นกระสวยอวกาศเลยต่อ ผมว่าคนนั้นน่าจะมี scope ว่ะ เฮ้ยไม่มีอีกแล้วเหรอ ฉีดยาก่อนฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ เอ้า อะไรครับเนี่ย คือถ้าไม่มี scope snipe ก็โอ๊ย มีปะอยากได้ scope จัง scope ขอ scope หน่อยจ้า โอ้โหกูเชื่อเลย ไหนวะ อันแน่ซ่อนแอบ เฮ้ย ว่าไม่ใช่ละ เฮ้ยอยากได้ scope คือเนี่ย มันจะตายห่าตายโหงกันหมดแล้วกูยังไม่ได้ scope เลย OMG เป็นไง skill ขับรถดูด้วย ไปเร่งเครื่องอัตราการเร่งสูงสุด ไป324เมกะเฮิรตซ์ 6,500 แรงบิด โอ้โหมาฟรีลูกหมาป่าว่ะเฮ้ยเบาเบา แม่งรู้โอ้โหอันนี้แม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ scope เนี้ย เฮ้ยสูงเกิน เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยผมแม่งเล็งสูงไปตลอดเลยวะ เฮ้ยไม่โดน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ตายไปซะ แม่งไม่มีสโคปเนี่ยคือเหมือน ไม่โดน โอเค โอ้ย ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป อยู่ไหนวะ โห ดูดิทั้งเกมอ่ะ จนแม่งจะตายหากันหมดแล้วผมยังไม่มีสโคปเลยเพื่อน ได้เรื่องว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องมูฟละ30 คิวเท่านั้นจะยากว่ะ ดีไอเวนนี่ปาระเบิดใส่ตัวเองตาย โอเคเก๋กูดรุดม่าน เฮ้ยอะไรเนี่ย มาแล้วมันมาแล้วกูไปแล้ว โอ้ไม่ทันละแม่งฆ่ากันสนุกเลย เฮ้ยเมื่อกี้บอทมันกระโดดลงนี่บอทใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันกระโดดลงมาเลยเนี่ย เวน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  โอ้ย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 ไปก่อนแล้ว ใครยิงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  ทีละคนทีละคนทีละคนนะเพื่อนนะ โอ้โหกูว่ากูตายละ โอ้ยจะตายแล้ว โอเค พักแป๊บพักแป๊บขอพักก่อนเด้อขอพักก่อนเด้ออย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งมาเด้อ เออกูกลับมาจุดเริ่มต้นกูละ ลงตรงเนี้ย เผื่อๆตายห่าด้วย โอ้ไกลเกินว่ะ เนี่ยไม่มี scope แล้วไกลๆมันซูมยากเว้ยเพื่อน มันแคมป์ใช่ไหมน่ะ เรียบร้อย เขามี scope แน่เลยเนี่ย ไม่โดน โอ้โห กูยิงโคตรแย่ มันยังไม่เห็นเราอะนะ เฮ้ย เดี๋ยว ก็ไม่ใช่ละ มีคนฝั่งนู้นอ่ะ นี่ไงเดินมาละ โอเค โอ้โห แม่งไม่มี scope อ่ะเพื่อนๆคือแบบโชคดีที่เจอ snipe แต่โชคไม่ดีที่ไม่มี scope โอ้ย ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมว่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ยเหนื่อย ครั้งหน้าเจอกันครับผม บุย